ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนะครับ โอ๊ตนครปฐม Rc Truck นะครับวันนี้ ก็จะมา ให้ชมนะครับ Isuzu Rocky สองสี่ศูนย์นะครับ อ่าคันนี้ผมทำไปเมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับคันนี้นะครับ แล้วก็ได้ขายออกไปนะครับคันนี้ ตอนนี้ก็เอากลับมาทำใหม่นะครับ นะครับเอากลับมาทำมาเล่นเองนะครับคันนี้ เดิมที่เป็นสิบล้อนะครับ อ่าเริ่มแรกเนี่ยไอ้คันนี้มันเป็นหกล้อก่อนนะครับแต่ผมก็มาทำเป็นสิบล้อนะครับ ทำเป็นสิบล้อแล้วก็ตอนนี้เอากลับมาก็ทำเป็นสิบสองล้อนะครับคันนี้ทำไว้วิ่งสวยๆนะครับ ก็ กลับมาก็สภาพก็ <laughs> นะครับตามสภาพครับนะครับ ก็กลับมาแก้หลายจุดนะครับ ก็เลยมารีวิวให้ดูก่อนที่จะอ่า ปรับปรุงใหม่ทั้งหมดนะครับทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้คือสติกเกอร์ที่แปะอยู่ผมก็ลอกออกหมดแล้วนะครับนะครับลอกหมดแล้วนะครับรอทำใหม่นะครับ อันนี้เป็นนะครับสิบสองล้อแปดคูณสี่นะครับ ช่วงล่างเป็นเฮอร์คิวลิสนะครับคันนี้นะครับทำมาวิ่งเล่นๆนะครับ ก็ มีแตกมีหักบ้างครับตามสภาพนะครับแล้วก็กาวร้อนที่หัวเยอะมากนะครับผม นะครับ ก็เดี๋ยว เอาไป นะครับทำความสะอาดแล้วก็จะทำสีใหม่หมดนะครับทั้งคันนะครับ รีวิวทั้งคันนะครับคันนี้ ครับก็กระบะก็หัวเป็นพัดวูดนะครับหัวก็เป็นงาน งานพี่เอสระบุรีนะครับ อันนี้ผมซื้อต่อมานะครับซื้อต่อคุณติ๊กมานะครับหัวนี้นะครับตอนนั้นนะครับ แล้วก็ กระบะก็พัดวูดนะครับอ่าตอนนี้ก็ ใส่เป็นล้ออลูนะครับยางรีซูนะครับ นะครับก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับ จัดทรงใหม่นะครับ จัดทรงใหม่นะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวจะ แต่งเต็มครับนะครับให้ลืมสภาพนี้ไปเลยครับ นะครับ อ่าอีกด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกด้านหนึ่ง อ่าก็สิบสองล้อนะครับก็จะใส่ถังลมไปแล้วนะครับอันนี้ ครับ เหลือทำตะแกรงกั้นนะครับ นี่ครับนะครับสภาพนะครับที่กลับมานะครับ ไม่เป็นไรครับนะฮะเดี๋ยวผมก็ทำของผมเรื่อยๆนะครับ คันนี้นะครับ นะครับก็คลิปอันนี้สิบล้อตอนเป็นสิบล้อกับหกล้อก็ยังมีในช่องนะครับก็ไปดูได้นะครับสำหรับสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะครับ นะครับคันนี้ ก็วันนี้ก็ขอบคุณครับผม